ตำรวจบุคคลบ้านพี่สาวแอมไซยาไนด์พบยาสมุนไพรจำนวนมากเจ้าหน้าที่ทำการส่งตรวจสอบนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามหรือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มารายงานความคืบหน้าให้ฟังนะครับล่าสุดนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีนะครับ ได้สนธิกำลังหลายฝ่ายเนี่ยนะฮะรวมถึงชุดสืบสวนของตำรวจภูธรภาคเจ็ดด้วยนะครับ เพื่อทำการตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งตามหมายค้นเลยนะฮะ โดยที่ไป ค้นบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลวังเย็นอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีครับเพื่อนๆครับซึ่งก็เป็นบ้านของพี่สาวต่างมารดาของนสอนะซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเพื่อหาหลักฐานเรื่องของสารไซยาไนด์นะครับเพราะว่าเคยเป็นเจ้าหน้าที่แพทย์แผนไทยที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมี พี่สาวอีกคนหนึ่งที่เคยเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับว่าอาจจะทราบเรื่องของไซยาไนด์นะฮะแต่นี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับเรายังอย่าเพิ่งไปสรุปนะฮะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยทางญาติของผู้เสียหายคนหนึ่งครับที่กาญจนบุรีเคยเดินทางมาซื้อยาตามคำแนะนำของนสอครับหลังจากนั้นเนี่ยได้นำไปให้น้องสาวกินก่อนที่จะหมดสติ แล้วก็ทางญาติๆได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อล้างท้องได้ทันนะครับ แล้วจากการตรวจค้นเบื้องต้นพบยาสมุนไพรพื้นบ้านบรรจุลงในแคปซูล และก็ขวดโหลซึ่งยังไม่มีตัวยาที่ผู้เสียหายได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ ทางเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดครับที่พบอยู่นะฮะส่งให้กับผู้เชี่ยวชาญทำการตรวจสอบอีกครั้ง พร้อมทั้งก็จะเชิญตัวพี่สาวต่างบรรดาของนสอในให้ปากคำที่สภ.บางแพด้วย ด้านนายสราวุธครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งที่ตำบลบางเย็นอำเภอบางแพเนี่ยบอกว่าครอบครัวนี้เนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณสักสิบปีที่แล้วครับรู้แต่ว่ามันทำเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ทำยาด้านโควิดส่วนข้อมูลอื่นๆนั้นต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นคนสอบถามต่อไปนะฮะ อ่ะค่อยๆเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะอะไรที่สงสัยอยู่นะตอนนี้สังคมค่อยๆที่จะคลี่คลาย นะครับแล้วก็ย้ำนะว่าหากว่าใครเนี่ยเป็นผู้เสียหายและสงสัยว่าอาจจะไปเชื่อมโยงกับคดีนี้คุณสามารถแจ้งไปได้ที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับหรือโทรไปที่สายด่วนฮะหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งโทรไปได้นะครับเนื่องจากว่าบิ๊กโจ๊กท่านเนี่ยก็เป็นผู้ลงมาทำคดีนี้เพื่อที่จะคลี่คลายคดีให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ